สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเคลียร์ซับหมึกนะครับของเครื่องพิมพ์ Epson L3110 นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือซับหมึกเต็มนั่นเองนะครับซับหมึกเต็มเราจะต้องทำการเคลียร์ซับหมึกนะครับ เราจึงจะสามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอาการนะครับว่าอาการแบบไหนนะครับที่เราจะต้องทำการเคลียร์ซับหมึกนะครับเมื่อเราเปิดเครื่องปริ้นขึ้นมานะครับเครื่องปริ้นของเรานะครับ มันจะแจ้งอาการซับหมึกเต็มนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เห็นไหมครับมันจะมีไฟกระพริบนะครับ พร้อมกันทั้งสองดวงเลยนะครับซึ่งไฟที่มันกระพริบก็คือไฟที่ตัวหยดหมึกกับรูปกระดาษนะครับ มันจะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำการปริ้นได้นะครับจนกว่าเราจะทำการเคลียร์ซับหมึกนะครับ เครื่องปริ้นของเราจึงจะสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะครับถ้าไปที่ร้านนะครับ รุ่นนี้นะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณ 500-600 นะครับ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะพอสมควรเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเคลียร์ซับหมึกนะครับ เครื่องของเพื่อนๆก็จะใช้งานได้นะครับโดยที่เรา save เงินในกระเป๋าเราได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามพร้อมรูปกระดิ่งให้กับร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องร้านสาระ DeeDee ของเรานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการในการแก้ไขปัญหาอาการซับหมึกเต็มของเครื่องพิมพ์ Epson L3110 กันเลยนะครับ การโหลดโปรแกรมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนโหลดโปรแกรมมาไม่ได้นะครับ หรือว่าโหลดมาแล้วแตกไฟล์แล้วมีปัญหานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการปิดพวกตัวสแกนไวรัสก่อนนะครับโหลดเสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยไปเปิดตัวสแกนไวรัสอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเคลียร์ซับหมึกกันเลยนะครับสำหรับวิธีในการเคลียร์ซับหมึกของเครื่องพิมพ์ Epson L3110 นะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมในการเคลียร์ซับหมึกก่อนนะครับโปรแกรมที่เราจะใช้เคลียร์ซับหมึกนะครับ ก็ให้เราเข้าไปดาวน์โหลดที่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะพิมพ์ตามนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะให้สะดวกนะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปคลิกที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะวางลิงก์ตัวนี้นะครับ วางไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ไปคลิกตรงแสดงเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมี ลิ้งก์ดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้นะครับออกมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับคลิกไปที่ลิงก์นะครับ ก็จะมีโปรแกรมนะครับให้เราดาวน์โหลดอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น ตัวโปรแกรม Epson L3110 กับตัว Password นะครับ นะก็ให้เราทำการดาวน์โหลดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้กับเราตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกตรงลูกศรนะครับ จากนั้นไปที่แสดงในโฟลเดอร์นะครับปึ๊บ โอเคนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับเราก็จะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น adjustment program Epson L3110 นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่งงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เริ่มเรียนรู้ใหม่ๆนะครับ ผมก็จะขออนุญาตนะครับก๊อปไปไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการสอนนะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ ผมจะคลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy นะครับ จากนั้นผมจะปิดตัวนี้ไปเลยนะครับ ผมก็จะทำการคลิกขวานะครับที่ Desktop นะครับ แล้วก็ Paste นะครับ หรือว่าวางนะครับตัวนี้ โปรแกรมของเราก็จะถูกวางที่ Desktop นะครับเพื่อให้ง่ายนะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการคลิกขวาตรงไหนก็ได้นะครับ ว่างๆ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ New นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ นี่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับผมจะตั้งเป็น L3110 ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับ ลากโปรแกรมตัวนี้นะครับ ลากเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกนะครับที่โฟลเดอร์ L3110 ตัวนี้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเราจะเจอโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ โดยการคลิกขวา นะครับที่ตัวโปรแกรมนะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่ extract here นะครับ หรือว่าแตกไฟล์ที่นี่นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อเราแตกไฟล์มาแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ครับที่มันทำการแตกไฟล์มา 2 ไฟล์นะครับ ก็คือ เป็น Epson L3110 กับตัว password นะครับตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆคลิกนะครับ แล้วก็กดลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับคลิกขวา delete ไปเลยนะครับ นะลบออกไปเลยนะครับ นะมันก็จะเหลือแค่ 2 ไฟล์นะครับ ที่เราแตกไฟล์มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือไฟล์ Epson L3110 กับไฟล์ password นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องทำการแตกไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันยังเป็นไฟล์ zip อยู่นะครับ เมื่อกี้ไฟล์ที่เราแตกมานะครับ มันก็ยังเป็นไฟล์ zip อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแตกไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยนะครับเราจะต้องนำ password ตัวนี้นะครับ ไปใส่นะครับ มันจึงจะสามารถแตกไฟล์ได้นะครับ ซึ่ง password ก็คือ open me นะครับ open me ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์หรือว่าจะก๊อปไปก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะก๊อปไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาคลิกขวาที่ Epson L3110 นะครับ คลิกขวา จากนั้นให้เราเลื่อนมาที่ extract here นะครับหรือว่าแตกไฟล์ที่นี่นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ระบบจะให้เราใส่ password นะครับเราก็จะต้องใส่ password นะครับ ที่ชื่อว่า open me ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะพิมพ์หรือว่าจะก๊อปมาก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมก๊อปมานะครับ ผมก็จะเอามาวางนะครับนะลองแสดงดูนะครับว่าเป็น Open Me หรือเปล่าครับนี่นะครับ จากนั้นก็คลิกตกลงเลยครับ นี่ไฟล์ที่ถูกซ่อนอยู่ใน zip นะครับ มันก็จะถูกแตกออกมานะครับ มีหลายไฟล์มากนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า adjustment program นะครับ ADJPROG ก็คือมันย่อมาจาก adjustment program นะครับก็มาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วก็มาเลือก run as administrator นะครับปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มาให้เรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาดูที่บรรทัดที่มันเขียนว่า hardware ID นะครับแล้วมันก็จะมีตัวเลขนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์ตัวเลขนี้นะครับ พิมพ์ไว้ที่ Notepad นะครับ หรือว่า Text Document ก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ใน Word อะไรก็ได้นะครับผมจะพิมพ์ไว้ใน Text Document นะครับ เพื่อนบางคนบอกว่าเปิดตรงไหนนะครับ ก็ง่ายๆครับ มาคลิกขวาที่ Desktop นะครับ คลิกขวาแล้วก็มา New นะครับ แล้วก็มาเลื่อนมาที่ Text Document ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปมันก็จะมีไฟล์ตัวนี้ออกมาให้เรานะครับ เพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์เลยครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ มันจะไม่สามารถก๊อปได้นะครับ เราจะต้องพิมพ์เองนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็ให้พิมพ์ตัวใหญ่ ถ้าเป็นตัวเล็กก็ให้พิมพ์ตัวเล็กนะครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ลองเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ชัวร์นะครับ ให้ถูกต้องเลยนะครับ จะต้องถูกทุกตัวอักษรเลยนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะเคลียร์ซับหมึกได้นะครับเพราะฉะนั้นเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดู ขีดดูอะไรด้วยนะครับให้มีขีดด้วยนะครับถ้าเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆคลิกโอเคนะครับปึ๊บ นะครับ โอเคตรงนี้ ยังไม่ต้องปิดก็ได้นะครับแล้วเราก็มาที่โฟลเดอร์ keygen นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นนะครับ มา ด้านล่างสุดเลยนะครับ WLGen นะครับ Epson L3110 นะครับให้เพื่อนๆนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมีหน้าต่าง Epson L3110 Generator ขึ้นมาให้เรานะครับมันก็จะมีปุ่มอยู่ 4 ปุ่มนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับคลิกที่ตัวแรกนะครับปุ่มบนสุดเลยนะครับ ปุ่มที่ชื่อว่า License Manager นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าของเพื่อนๆนะครับมี ไฟล์หรือมีชื่อ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกที่ชื่อที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ คลิกนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆกด delete license ตรงนี้นะครับ กด delete ออกก่อนนะครับแต่ของผมตัวนี้มันไม่ขึ้นนะครับมัน ลบให้อัตโนมัติแล้วนะครับแต่ในบางเครื่องนะครับที่มันไม่ลบให้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีชื่อ ไฟล์หรืออะไรที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับไปคลิกนะครับจากนั้นกด delete license นะครับตรงนี้ มาถึงตรงนี้ นะครับถ้าเราลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าไม่มีอะไร ไม่มีไฟล์อะไรอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ add license นะครับ add license นะครับ add เข้าไปใหม่เลยนะครับปึ๊บนะครับตรงนี้นะครับก็ให้เราตั้งชื่อนะครับตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับผมจะตั้งชื่อว่า test L3110 2021 นะครับส่วนบรรทัดที่2นะครับก็จะใส่เหมือนเดิมหรือว่าจะใส่ใหม่ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับผมก็จะใส่ว่า test เป็น test 2021 แล้วกันนะครับ hardware ID นะครับ ก็ให้เรานะครับไปเปิด text document นะครับที่เราพิมพ์ตัว hardware ID ไว้นะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ copy นะครับ hardware ID นะครับ คลิกขวา copy แล้วก็มาวางตรงนี้เลยนะครับ paste ตรงนี้นะครับไม่ต้องพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ จากนั้นให้เรามา คลิก save ด้านล่างเลยนะครับปึ๊บเมื่อคลิก save เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี ไฟล์นะครับที่ชื่อ test l3110 แล้วก็ 2021 ที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจากตอนแรกมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับตอนนี้มันมีไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากด create license key ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ จากนั้น คลิกโอเคนะครับปึ๊บ เมื่อคลิกโอเคเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากากบาทออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ปิดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมาดูที่โฟลเดอร์ Keygen นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีโฟลเดอร์ test l3110 2021 ขึ้นมาให้เราเห็นไหมครับ เป็น โฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆตั้งเป็นชื่ออื่นนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นชื่อ ที่เพื่อนๆตั้งนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีไฟล์อยู่ด้านใน 5 ไฟล์นะครับนี่ครับ มี 1 2 3 4 5 นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 ไฟล์นะครับให้เพื่อนๆนะครับ คลุมดำเลยนะครับ คลุมดำทั้งหมดเลย นะครับ จากนั้น Copy นะครับ คลิกขวา คัดลอกนะครับ หรือว่า Copy นะครับ เมื่อ Copy เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ให้เราย้อนกลับไปที่ โฟลเดอร์ L3110 นะครับ โฟลเดอร์แรกที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆงงนะครับ ตรงนี้ให้ปิดเลยก็ได้นะครับ ปิดนะครับ จากนั้นมาเข้าโฟลเดอร์ตรงนี้ใหม่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือก adjustment program นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสีฟ้าๆนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่าง โมเดลนะครับ เท่ากับ L3110 port ให้กับเรานะครับ มันก็จะมีชื่อว่า Epson Adjustment Program นะครับซึ่งโมเดลก็จะเป็น L3110 เห็นไหมครับ มันก็จะมี ข้อมูลให้กับเราเบื้องต้นนะครับ ทีนี้มาดูตรง select นะครับทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับตรงพอร์ตนะครับ ตรงนี้มันขึ้นว่า auto อยู่ใช่ไหมครับให้เรามาคลิกตรงรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเลื่อนมาหาพอร์ต USB นะครับที่เรากำลังเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อยู่นะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับ นี่ครับมันจะขึ้น วงเล็บ L3110 Series แบบนี้นะครับ นะถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเลือกเลยนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มันเป็น auto นะครับ ตอนนี้มันก็เปลี่ยนเป็น USB แล้วนะครับ นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามา คลิกนะครับ ตรงนี้นะครับ Particular Adjustment Mode นะครับ ตรงนี้นะคลิกเข้าไปเลยนะครับ เลื่อน scroll bar นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ให้เรา ดับเบิลคลิกนะครับที่ตรงนี้นะครับ Waste Ink Page Counter นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ทำการ ติ๊ก เครื่องหมายตรงเพจตรง main page counter ตรงนี้นะครับ ติ๊กทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กทั้ง 2 ตัวนะครับ จากนั้น กดเช็คนะครับระบบจะทำการเช็ค อธิบายง่าย ๆนะครับ ก็คือจำนวนแผ่นที่เราใช้ไปนะครับ เห็นไหมครับจำนวนสูงสุดนะครับที่มันให้ใช้ก็คือ 6,346 point นะครับ แต่เราใช้ไป 6,348 point นะครับ มันก็เลยเกินนะครับ มันเต็มนะครับ ใช้ไปจนหมดแล้วนะครับ ใช้ไปจนเต็มเลยนะครับ จากตอนแรกมันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ มันก็ถูกใช้ไปเรื่อยๆ นับไปเรื่อยๆ นับไปเรื่อยๆ จนมันเต็ม max มันแล้วนะครับ สูงสุด นะครับ มันก็เลยทำให้ เครื่องนะครับ แจ้งว่า ตัวซับหมึกเต็มนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือ เราจะต้องทำการเคลียร์ตรงนี้นะครับ เคลียร์ 6,348 ตรงนี้ให้มันเป็นศูนย์นะครับ ก็คือให้มันเริ่มนับใหม่นะครับ เครื่องพิมพ์ของเราจึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติ๊กทั้งสองเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ Initialize นะครับ ตรงนี้ นะครับ คลิกไปเลยนะครับปึ๊บ จากนั้น คลิกโอเค เครื่องจะทำการเคลียร์ซับหมึกเห็นไหมครับ เมื่อกี้ปึ๊บหนึ่งครับ มันเป็นการเคลียร์แล้ว ตรงนี้นะครับมันบอกว่า please turn off the printer นะครับ ให้เรานะครับทำการปิดเครื่อง พิมพ์ของเรานะครับ เราก็ไปปิดเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ ตรงนี้ หลังจากที่เราปิดเครื่องพิมพ์แล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกโอเคนะครับ แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ point จากเมื่อกี้นะครับ 6,348 นะครับ ตอนนี้มันถูกเคลียร์แล้วครับ เหลือ0นะครับ เหลือ0 point แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับที่เราใช้ไป 100%เต็มนะครับ มันก็ มาเป็น 0%นะครับ ยังไม่ถูกใช้ไปเลยสักแผ่นหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น มาถึงตรงนี้นะครับ คือเราสามารถเคลียร์ซับหมึกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วให้เราคลิก finish เลยนะครับ กากบาทออกเลยนะครับ กากบาทออกไปเลย ตัวนี้ก็ออกเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการ เคลียร์ซับหมึกเครื่องพิมพ์ Epson L3110 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ เครื่องพิมพ์นะครับ หลังจากที่เราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ซับหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดเครื่องดูนะครับว่า เครื่องพิมพ์ของเราใช้การได้หรือยังนะครับ ผมจะเปิดแล้วนะครับปึ๊บ ลุ้นดูนะครับว่าไฟมันจะขึ้นมาไหมตรงนี้นะครับ ลุ้นๆนะครับว่าไฟตรงนี้จะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟสีส้มนะครับ ตรงน้ำหมึกกับกระดาษตรงนี้นะครับมันไม่ติดนะครับมันไม่ขึ้นนะครับมันไม่กระพริบนะครับก็แสดงว่า เราเคลียร์ซับหมึก ได้แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เครื่องก็สามารถใช้งานได้ ปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองเทสดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองปริ้นรูปดูสักรูปหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเราก็สามารถปริ้นทดสอบได้แล้วนะครับ ถ้าปริ้นทดสอบได้แบบนี้นะครับก็แสดงว่าเครื่องพิมพ์ของเรานะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็เป็นอันว่าการเคลียร์ซับหมึกของเครื่องพิมพ์ Epson L3110 นะครับก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับที่ ใช้เครื่องพิมพ์รุ่นนี้อยู่นะครับถ้าเราสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองนะครับเราก็จะสามารถ เซฟค่าใช้จ่ายของเราได้ไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับการแก้ไขปัญหานะครับก็ถ้าทำตามคลิปนะครับ ทำตามทีละขั้นตอนไปนะครับก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนจากร้านสาระ DeeDee ของเรานะครับ แล้วเจอกันในคลิป ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ